สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเพจเมธาเจ็ดสี รวมถึงทางท่านสมาชิกมวยหูเมธาสำหรับวันนี้ผมมวยหูเมธาขอสวัสดีทุกท่านครับ เจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์มวยตู้และการวิเคราะห์การวิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับ ซึ่งในด้านของวันนี้นะครับเรามาเจอกันกับยามบ่าย วันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ ในด้านของวันนี้นะครับมีมวยดีๆชกกันที่เวทีมวยลุมพินีศึกวันลุมพินีและเวทีมวยรังสิตศึกมวยมันวันศุกร์บวก 2 for you นะครับรวมถึงด้านของฟุตบอลนะครับต่างประเทศค่ำคืนนี้มีหลายคู่หลายรายการด้วยกันนะครับไฮไลท์ก็จะเป็นเรื่องของฟุตบอลบุนเดสลีกาของประเทศเยอรมันนะครับจะเป็นการเจอกันกับระหว่างทางม้าขาวสตุ๊ตการ์ดเปิดบ้านนะครับรับมือนะครับทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับซึ่งผมเมธาวันนี้วิเคราะห์วิจารณ์2ช่วงนะครับช่วงแรกวิเคราะห์วิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองมวยมันวันศุกร์ช่วงแรกนะครับช่วงที่2วิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศนะครับค่ำคืนนี้คัดให้เน้นๆทั้งมวยและฟุตบอลนะครับพี่ๆน้องๆมาเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้โดยการกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจเพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับช่องทางการติดตามผมเมธาขอฝากไว้นะครับสามารถติดตามได้4ช่องทางด้วยกันนะครับช่องทางที่1เป็น Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่2เป็นเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่3เป็น YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่4เป็น Instagram เมธาเจ็ดสี4ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับ ทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอขอบคุณข้อมูลจากกลุ่มกีฬามวยพักยก168นะครับสนอกสนใจครับรับข้อมูลข่าวสารมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองประจำวันรวมถึงด้านของข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศและที่สำคัญมีลายเสียงให้ฟังด้วยครับในกลุ่มกีฬามวยพักยก168ต้องสมัครเท่านั้นต้องสมัครเท่านั้นนะครับไม่มีดึงคนนอกเข้ากลุ่มฟรีเด็ดขาดนะครับต้องสมัครเท่านั้นนะครับช่องทางการสมัครอยู่ที่ ID ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับกลุ่มกีฬามวยพักยก168ผมเมธาการันตีมีดีในด้านของมวยและฟุตบอลนะครับเราเข้าสู่ด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกมวยมันวันศุกร์ที่เวทีมวยรังสิตนะครับมวยทำการชกนะครับในช่วงที่2นะครับในช่วงเวลา 18:00 น.เป็นต้นไปนะครับในด้านของมวยคู่นี้ครับในด้านของมวยคู่นี้นะครับมุมแดงครับทางเจ้าจรัสเพชรนะครับปอปัญญาวัฒน์นะครับเจอกับทางเจ้าครับต้นไทรสชรศักดิ์มวยคู่นี้เจอกันพิกัดนะครับ110 ปอนด์ครับจรัสเพชรนี่ลดไป 1.3 นะครับส่วนทางเจ้านะครับต้นไทรก็มาเท่าพิกัดนะครับมวยคู่นี้จรัสเพชรครับฝีมือครบเครื่องไอสมองมวยหลากหลายนะครับส่วนทางเจ้าต้นไทรก็เป็นมวยพลังกำปั้นหนักเปิดเกมเดินชนบู๊สู้ดีแต่ว่าในด้านของฝีไม้ฝีมือวงนอกนั้นเป็นรองครับมวยคู่หนึ่งนะครับช่อง 2 4 U ถ่ายทอดสดช่วงเวลา 18:00 น.คู่หนึ่งครับผมชอบทางจรัสเพชรนะครับในด้านของมวยคู่หนึ่งชอบทางเจ้าจรัสเพชรนะครับคู่ที่2ครับวันนี้ครับชัยเชษฐ์ครับสจเชษฐ์นะครับบางว่าเจอกับทางเจ้าพยัคฆ์อุบลนะครับแดงพนมดงรักมวยคู่นี้เจอกันที่พิกัดนะครับ120 ปอนด์นะครับทางด้านชัยเชษฐ์มาเท่าพิกัดนะครับส่วนในด้านของทางเจ้าหนึ่งอุบลก็มาขาดไป 0.4 นะครับมวยคู่นี้เลทเปิดทางนะครับพยัคฆ์อุบลนะครับเป็นต่ออยู่ที่ราคาตอนนี้นะครับ 11 8 3-2 นะครับทางเจ้าชัยเชษฐ์นี่ก็ถือว่าเป็นมวยครับประเภทเข่าในเหนียวแน่นขวางหน้าดันแทงดีส่วนด้านของทางเจ้าพยัคฆ์อุบลนี่ก็เป็นมวยประเภทนะครับฝีมือครบเครื่องไอ้สมองมวยหลากหลายดักเตะดักถีบดีนะครับมวยคู่นี้ครับส่วนตัวผมเมธานะครับผมยังรักนะครับยังชอบทางเจ้าพยัคฆ์อุบลนะครับในด้านของมวยคู่ที่2นะครับและคู่ที่3นะครับเพชรพงศกรนะครับสายมูลสนุกเกอร์เจอทางเจ้าอัจฉริยะออุดรมวยคู่นี้เจอกันพิกัด105 ปอนด์กับทางเพชรพงศกรมาเท่าพิกัดส่วนทางเจ้าอัจฉริยะนี่ก็มาเท่าพิกัดเช่นกันนะครับมวยคู่นี้เลทเปิดเสมอทางเจ้าเพชรพงศกรนะครับทางเพชรพงศกรนะครับเป็นมวยประเภทครับฝีมือมวยครบเครื่องเข่าในเหนียวแน่นปั้มรัดมัดตีส่วนทางเจ้าอัจฉริยะนี่ก็เป็นมวยประเภทครับฝีมือดีเช่นกันนะครับประเภทตั้งรับกับทางสองแข้งสองกาดมวยคู่นี้คู่กี้สูสีรักพี่เสียดายน้องส่วนตัวผมเมธาผมรักผมชอบทางเจ้าอัจฉริยะนะครับออุดอุดรคู่3และคู่สุดท้ายท้ายสุดครับวันนี้นะครับรุ่งพานุนะครับแสงบารมีวันนี้เจอกับทางเจ้าสั่งรบแดงพนมดงรักมวยคู่นี้เจอพิกัด124 ปอนด์นะครับทางรุ่งพานุมาขาดไป 0.3 ส่วนทางเจ้าสั่งรบมาเท่าพิกัดนะครับมวยคู่นี้เลทเปิดทางสั่งรบต่อ 3-2 นะครับทางเจ้าสั่งรบนี่ก็ถือว่าเป็นมวยประเภทนะครับเข่าในเหนียวแน่นเปิดเกมเดินชนบูสู้ดีไฟเตอร์ดีนะครับส่วนทางเจ้ารุ่งพานุฝีไม้ฝีมือไอคิสมองมวยครบเครื่องนะครับถือว่าในด้านของวงนอกถือว่าจัดจ้านมากนะครับไปด้านของมวยคู่ที่ส่วนตัวผมเมธาผมชอบมวยรองทางเจ้ารุ่งพานุแสงบารมีนะครับสรุปไปทราบอีกครั้งมวยรักมวยชอบ4ตัวนะครับคู่หนึ่งครับวันนี้นะครับผมชอบไปด้านของทางเจ้าจรัสเพชรปอปัญญาวัฒน์นะครับคู่หนึ่งคู่ที่2ครับผมชอบทางเจ้าครับพยัคฆ์อุบลแดงพนมดงรักนะครับคู่ที่3วันนี้น่ารองที่ทางอัจฉริยะออุดรและคู่ที่4ครับวันนี้ผมชอบมวยรองรุ่งพานุแสงบารมีนะครับวันนี้ช่วงแรกจบลงเพียงเท่านี้เดี๋ยวช่วงที่2ฟุตบอลต่างประเทศค่ำคืนนี้คัดให้เน้นๆ5คู่เหมือนเดิมกับด้านของฟุตบอลนะครับขอฝากไว้ด้วยกลุ่มกีฬามวยพักยก168พรุ่งนี้เจอกันช่อง3เมธากอติกตาช่างสำหรับวันนี้สวัสดีครับ